ว่าไงจ๊ะ
มันทนีรู้หรือเปล่าที่เราสายชนเนี่ยคิดถึงมันธนีมากๆเลยในคืนนี้เนี่ย เราสายชน ขอนอนใกล้ๆมันธนีสักคืนหนึ่งได้หรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะ
ก็ได้แต่พี่สายชนแต่ว่ารุ่งเช้าพี่สายชนต้องรีบกลับรู้หรือเปล่าฮะ
ได้เลยจากมันธนีไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวพี่ หิวข้าว
เดี๋ยวพี่เนี่ยขอนอนอยู่ใกล้ๆให้หายคิดถึงรุ่งเช้าพี่จะรีบกลับเลย
ได้จ้ะ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องสายมศรีจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปนะครับเวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกยาวนาน มาเลยครับตอนนี้จังหวัดพิชาติ ถ้าเขาไม่เห็นภาพตอนนี้เขาจะคิดอย่างไร ชมบทบาทจากพระเอกน้องบิ๊กเนกราบกันต่อครับพี่น้อง
ตั้งใจแล้วจะเข้าไปหามันธนี ที่น้าคงจะไม่อยู่ ยังไงนะวันนี้นะอภิชาติเนี่ย ต้องบอกความรักกับมันธนีให้ได้ ถึงแม้จะโดนอะไรก็ตามเถอะนะคนมันรักมันห้ามไม่อยู่หรอกนะ
ใส่บาตรก่อนแล้วค่อยนอน
ไอ้มิตรต้องเศร้า เข้าสุด สอนรามมาฉุด หัวใจ ผมต้องมายืน ร้องไห้ หัวใจสลาย กระเซม รักเรา จบลง ที่ตรงผิดหวัง หัวใจพ่ายพัง เพราะเราสู้เขาไม่ได้ จบแล้วเกมรัก อกหัก ต้องยอมทำใจ ยอดเหรียญ เล่นใหม่ไม่ได้ เพราะรักไม่ใช่ ตู้เกม
มันทนี
สร้างความเสียใจ
พี่ขอให้เองมีความสุข ที่ลาก่อนมาเถอะนี้
ส่วนทางด้านราชบุตรกฤษณรงค์ พร้อมด้วยเจ้าราเชน
อยู่นี่ใช่ไหม สายชนอยู่นี่ใช่ไหม ไปเลยเข้าไป
เข้าไปไหนล่ะพระองค์
เข้าไปเรียกสิ
ไม่กล้า
ไม่กล้าได้ยังไงเล่า
อยากเรียกเข้าไปเองดี
ไม่ได้มาด้วยกันเป็นคำสั่งเราเข้าไปเรียกอยู่นี้
เหนื่อยแล้วว่า
เข้าไป
ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะมันเป็นคนไม่มีมารยาท
ไม่ได้เรื่องเลย เออไม่เรียกก็ไม่เรียกกูเรียกเองก็ได้วะ
เอ้า
สายชน สายชน
ภาพที่เห็นครับเอ๋ย
มาทางนี้ อะไรเนี่ย งามหน้านะ คนเฒ่าคนแก่บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านนี้มันหายหัวไปไหนกันหมดวะ
เอาบ้า
ทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยงามหน้า หน้าไม่อาย
นะ
พนะอยู่ไหนกันหมด
นะ นะ เออนะเอาโห
เฮ้ย
แต่ขโมยขโมยในรูปร่าง เร็ว
ไอ้สายชน
นะเร็วไฟไหม้คอนโดแล้วเร็ว
โอ้โห
ไปรับเชิดสิงโตด้วยไง
แหม ทำเป็นกบจับคู่ใช่ไหมพนะ อะไรกันเนี่ย มาเข้าเฝ้าให้หมดทุกคนเลย
ขอเดชะเกิดเรื่องอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะเสียงดังเอะโวยวาย
หมายหมดเลย โอ้โหแล้วโอ้โห
ราชบุตร
นี่ มาครบหรือยัง
มาแล้ว
ตอนนี้เนี่ย มันเกิดเรื่องงามหน้าขึ้นแล้ว รู้หรือเปล่า ว่ายอดขุนพลคนใหม่สายชน ขึ้นหาแม่ห้างนางหัวมัทนี
มันนี
งามหน้า ดูสิ อ๋อ ใช่สิ
บัต
ฉันรู้แล้ว ปลาน่ะมันแรงที่ไหน ปลามันก็ต้องแรงที่หางใช่ไหม ก็ใช่สิให้ท้ายกันแบบนี้ทำไมอยากได้ลูกเขยไปยอดขุนพลหรือไงฮะ
ก็ผมฉัน
ไม่ต้องพูด นี่อีกระเทยไม่จดทะเบียนอยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกปวดท้องเลยจุกเลย
ไอ้สายชน มึงทำอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงวะ
ขอเดชะ
มึงขึ้นหาแม่ห้างนางหงมัทนี มึงไม่กลัวตายยังไงวะ
องค์ราชบุตรอย่าไปต่อว่ามันทนีเลยพะยะค่ะ กระหม่อมฉันผิดกระหม่อมฉันขอรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียว ที่กระหม่อมฉันทำแบบนี้ ก็เพราะว่ากระหม่อมฉัน รักมันทนีพะยะค่ะ
อ๋อ มึงบอกว่ามึงรักมัทนี แล้วกูล่ะกูเป็นจริงทำไมมึงไม่รักฮะ
ก็พระองค์เป็นผู้ชายกระหม่อมฉันจะรักได้ยังไงล่ะพะยะค่ะ
อ๋อทำไม กูเป็นผู้ชายมึงไม่รักแล้วถ้าหากว่ากูเป็นผู้หญิงล่ะมึงจะรักไหม
ก็คงจะรักนะมั้ง
อ๋อ มึงบอกว่ามึงรักมัทนีเพราะมัทนีเป็นผู้หญิงกูเป็นผู้ชายมึงเลยไม่รักใช่ไหมแล้วถ้าหากว่ากูเป็นผู้หญิงมึงก็อาจจะรักใช่ไหมไอ้สายชน ธนา ธนา ธนารู้หรือเปล่า ตั้งแต่สิ้นบุญพระบิดาพระมารดา ก็มีเพียงท่านนา ที่ข้าพเจ้าเบญจรงค์นับถือ ตอนนี้เบญจรงค์จะสมหวังหรือว่าผิดหวัง มันอยู่ที่ท่านนาเพียงคนเดียวแล้ว ท่านนาบอกเข้าไปเลย บอกเข้าไป ว่าเบญจรงค์น่ะ เป็นหญิงหรือว่าชาย บอกมาสิท่านนา
ราชบุตร เป็น
เป็นหญิงหรือชาย
ผู้ชายพระเจ้าค่ะ
เป็นผู้ชายอย่างนั้นเหรอ แม่น้อง
อุ้ย โดนสมึงกู
แม่น้อง มานี่
คือ
มาใกล้ๆ
เพคะ
เป็นอะไร
เร็วๆเข้า
ไปแล้วไปแล้วเพคะ
แม่น้อง
เพคะ
แม่น้องก็รู้ใช่ไหม แม่น้องน่ะเลี้ยงเบญจรงค์มาตั้งแต่เล็กจนโต มีแม่น้องกับท่านน้านี่แหละ ที่รู้ว่าเราเบญจรงค์เป็นหญิงหรือว่าชาย ตอบให้ชื่นใจสิ ว่าเราเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
คือพระองค์เป็น
หญิงหรือชาย เป็นอะไร
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายอย่างนั้นเหรอ
ตบตบพื้น ชิบหายแล้วกู
ตอนตบอย่างนี้ให้หัวตบไปดีกว่า
มัทนี มัทนา รู้ใช่ไหม อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโต ตอบ สองคนรวมกันตอบมาเลย หญิงหรือชาย เราเป็นหญิงหรือชาย
ผู้ เป็น
หญิงหรือชาย
ผู้ชายไหมคะ
เป็นผู้ชายอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้ดังใจสักคน
เอาแต่ใจตัวเอง
ไม่มีกันเหรอผู้ชาย
บัญชา
เอ่อ พระเจ้าค่ะ
บัญชา
ว่ายังไง
สนิทที่สุดเลยคนนี้
สนิท
รู้ใช่ไหม
อย่าถามได้ไหมถ้าสนิทน่ะ
รู้ใช่ไหม
รู้ดี
ตอบให้ชื่นใจ
ได้
ว่าเราเป็นจรงน่ะ เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายอย่างนั้นเหรอ ไปให้พ้น
แล้วมึงผู้หญิงผู้ชาย
กูยังไม่รู้ตัวกูเลยเนี่ย
ไม่เหลือใครแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดูขนมจีนหมดจ้ะ
มานี่
พี่คะ
เร็ว เร็วแล้ว
โอ้โหสำรวมจริงมึงเนี่ย
คนนี้ก็สนิท ชื่ออะไรเนี่ยมึงเนี่ย ฮะ
บรรลัยและทั้งเรื่องกูยังจำไม่ได้เลยกูชื่ออะไร บรรลัยไหมคะ
ชื่ออะไร
กูบัญชากูก็บรรลัย
เป็นไร เป็นไรไวยบอด
พี่คะ
ตอบสิ ตอบให้เราได้ชื่นใจ เจ้าเป็นคนสนิทของเราอีกคนหนึ่ง
พี่คะ
เจ้าต้องรู้ดีว่าเราเป็นจรงเป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย ตอบ
ไอ้พวกนี้ตอบโง่ตอบว่าเป็นผู้ชายแต่ก็พูดความจริงไม่ได้เพราะพระองค์ท่านเป็นผู้หญิงเรามีคำตอบหม่อมฉันมีคำตอบพี่คะ
เป็นอะไร
ผู้เชย
ผู้ชายเหรอนี่อีบันไล อะไร
อะไรของมึง อะไรของมึง
โอ้โหมึงอายมุกตัวเองไม่กล้าออกเลย
ฮะ ไม่มีเลยสักคน
ปาบานแล้วไม่ถามตลกเอกมั่งไงเนี่ย โอ้นั่ง
ก็ได้ ในเมื่อทุกคน บอกว่าเราเป็นจรง เป็นผู้ชาย
ก็ผู้ชายแต่งตัวผู้ชายอ่ะ
ในเมื่อกูเป็นผู้ชาย กูเป็นลูกผู้ชาย กูจะไม่ร้องไห้ให้ใครเห็น ก็ได้ เป็นคำสั่งของเราเป็นจรง ไอ้สายชน มึงมีโทษผิด โทษฐาน ละเลยหน้าที่ ในตำหนักน้ำ เพราะฉะนั้น จิตกลาหัวไอ้สายชน แล้วนำมันไปประหารชีวิต
ช้าก่อนไม่ยังค่ะ
รถทะเบียน2กไก่ยแดง3135ขยับร เลยครับ3135
หยุดกราดเกลียวประเดี๋ยวก่อน อย่าเพึ่งใจร้อน ก่อเรื่อง ฟังหน่อยเถิดนะ พระมิ่งเมืองอย่าเพึ่งโกรธเคืองหน้ามอย จะฆ่าให้ตายก็ตาม
ราชบุตร
ขอ เอ่ยคำอาฆาต
ไอ้สายชน
ขอสาปแช่งไปทุกชาติให้มีอำนาจเหลือน้อย
แช่งอะไรวะ
ให้เกิดเมื่อสวย สุดแสนให้เดินงอนเย็นขางอ ถ้าเกิดเมื่อสวย เกิดเมื่อหล่อ ให้เตี้ยหม้อต่อต่ำต้อย
ปากดี
ถึงเกิดเมื่อสวย รวยทรัพย์ ขอให้มีบาปมาบัง
ไอ้สายชน
ถ้าจะมีรักสักครั้ง ให้มีจุดด่างปมด้อย ให้มีหน้า หนกโหนกเอาไว้พ่อผ้า อย่าให้มีรอยผ่า สักรอย
จะบ้าแล้ว
เฮ้ย
ด่าเราดูสิ
ไม่มีเหตุผล
มาแช่งชักหักกระดูกนี่มึงทำถูกแล้วเหรอ มึงมาสาปแช่งให้เสียชื่อเดี๋ยวโดนหลังมือหน้าไป มาช่างประดิษฐ์คิดคำด่า มาพูดจา อวดดี
ตายนะเพื่อน
ว่าเราอย่างโน้นอย่างนี้ ทำให้ เรามีปมด้อย
เพราะนิสัยแบบนี้
มึงด่ากูใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนได้ไหม
ถึง ไม่มีรอยผ่ามึงก็ไม่มีผลจะทำลูกสักคนมึงอย่าคอย ปากดีนะสายชน อภิชาติ เป็นคำสั่งของเรามีจะลง จิกกะลาหัวมันสายชนไปประหารชีวิตไป
แต่พิชาติอยู่ไหนเนี่ย
ด้วยความโกรธของราชบุตรเบญจรงค์
เฮ้ย
ชนะ
ไม่ทันการแล้วไม่มีใครช่วยได้เพราะฉะนั้น มึงกลับไปตามพระอาจารย์หมีมา
ไปเร็วอาจารย์หมี
มีพระอาจารย์หมีคนเดียวมาช่วยได้
เดิน
วิ่งไป
เดินทั้งคืนกูเนี่ย
ชนะ
กูเดินเลย
อภิชาติคุมตัวไปมีความผิดทหารคุมตัวไป
ดูที่ว่าสายชนจะตายหรือไม่ครับพี่น้อง
เฮ้ย มึงบอกกูทีกูจะเป็นตัวอะไรดีเนี่ย
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปนะครับ
เจอนะ